มีแค่แปด
หนึ่งสอง
นะครับ หกคะแนนเหรอเออหกแล้วเออ
เอ้ยขออภัยครับสองหนึ่งสองครับ
เออแข้งข้างเข่าเอาเลยหรือไปมาหน้าเท้าไว้ก่อนเลยเอาละครับเดี๋ยวจะไปไปตีแล้วไว้ตีตอนเรามาให้ยี่ห้าดีกว่าเอาไม่ตีจากก็สิบ สิบ นี่ไงกูจะตีหรือยังหกกูก็เอาเฮ้ยไอ้ห่าเตะดีที่เดียววะแต่กระดูกไม่ดีจริงเนี่ยบอกได้เลยนะครับเตะขึ้นยากและที่สำคัญที่สุดและอันตรายที่สุดก็คืออะไรรองเท้าผูกให้แน่นเนี่ยนะไม่งั้นลอยโดนปากคนโดนงานเข้าเลยได้กี่ทางก็ไม่รู้เจ๊ระวังนิดนึงเออระวังนิดนึงเอาเฮ้ยปากเข้าไป เออไอ้ลูกแข้งไอ้เตะดีกว่าแปรพุทธิหาเออวะ เหลาดิแหม เอาเดินโลดเลยปื๊ดแต่ยังว่าครับท้องถิ่น ของแม่กองนี่เขาเล่นในกติกาของสมาคมแล้วก็มีควายมีมะนาวตัดข้างบัวเมอตามไปครับเราต้องขอขอบคุณทีมงานของเพชรสมุทรมาช่วยกันอนุรักษ์ ไทยๆที่วัดม่วงของเราด้วยงานประจำปีสนามมันศักดิ์สิทธิ์แต่ที่แน่นะครับแม่ บัตรใบละห้าสิบบาท เอาละใบละห้าสิบบาท พัดลมพัดลม ตอนนี้เพจไลฟ์สดของศิษยานุศิษย์วัดม่วงกำลังไลฟ์สดอยู่ทางบ้านมีความคิดเห็นยังไง
ตีศอกของอาจารย์เปรี้ยว และขอบวงหมุนหนี
มาเลยครับกดไลค์กดแชร์เข้ามานะครับสิบแลนไปเข้าไปเวลาเหลืออีกสิบแปดนาทีครึ่งบัตรยังไม่หมดแล้วช่วยกันนิดช่วยกันหน่อย
ลูกหลุดออกมาอีก
คนละใบสองใบ นะครับอยู่ที่ท่านนี่แหละถ้าท่านซื้อมันก็หมด ท่านไม่ซื้อมันก็ค้างคาเอาศีรษะสิบ ยกไว้ไทยรัฐมาเลยเหลือลาจากราชนาวีเหลือมุมมองไม้ไทยในอดีตเอาประเภทเกาะไล่ว่ามา หน้าเท้าเบอร์หนึ่งผู้ช่วยผู้ช่วย สีลายไทยรัฐ เหลืออึ๊บ สีตาไว้ อึ๊บโอ้โห หาผู้ช่วยทำไมดวงสวยวะวุฒอ่ะโธ่วุฒเอ้ยหลานวุฒหลังวุฒคนลุงติ๋งเอาหน่อยเว้ยมาแล้วว่าสิบแปดรอบเหลือว่ายกไปบัตรช่วยกันหน่อยนะจ๊ะปื้มมาช่วยกันหน่อยคนละใบสองใบขอให้หมดก่อนนะก็นะว่าสามคะแนนมาวุฒิว่า
หน้าเท้าครับสามคะแนน
ว่าดี เก่งตั้งแต่เด็กเยาวชนครับ
หมายเลขหก
ตอนนี้มาเป็นทหารได้แล้วเป็นผู้โมผู้โมวุฒิสิบห้า แทงไหลเข้าไปวุฒิเออสิบห้า
เออมาโบกมือครับสิบห้าคะแนน
แม่เตะในกองทัพได้ที่ไหนวะ เออเห็นเพลงกันขอโทษไปขอโทษมา
คะแนนสองสามห้า
ฮะขอโทษเพื่ออะไรวะเออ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 ไม่ใช่มึงคนเดียวเลยวุฒิ เออมันทั้งทีมนะอย่าไปน้อยใจโทษไม่ได้กีฬา ไหลเข้าไปถ้าโทษในกีฬามันถือดูถูกตัวเองตีไหลเข้าไป ทุกคนมานี่จุดประสงค์คือเตะเข้าห่วงชัยตีไล่ก็มา พวกนี้บางยามาอีกแล้วเหรอ คือทีมอะไรวะ โอ้ไผ่อ๋อเข้าไปย้ายไผ่วันนี้ก็หนีอบตน้อยนี่หว่าเออสี่คะแนนนะที่จ่าเบอร์สี่เบอร์สี่เขาไม่ได้หนีเขาแยกกันออกมาหากินนะคนนู้นอยู่ไหนก็เลยตีตาเข้าไป เดี๋ยวกีฬาแห่งชาติอ้อไหลเบอร์หนึ่งนี่มันต้องขยายทีมอบตมันสู้กันให้ถึงกึ๋นยกไว้เอาครับตีไหลเข้าไปบัตรยังอยู่นะจ๊ะ อ่ายังอยู่เลยคะใบละห้าสิบบาทพ่อค้าไม่ขายจ๋า ว่าแต่ก็มือใหม่เนี่ยเวทล่างเนี่ยมันสนุกตรงนี้อ่ะเอ้าตีตาก็สิบ ใครดีกว่ากันก็เอาไป ไหลไปครับประเภทกอนี่ดูที่ชื่อชั้นนะครับแต่ประเภทมือใหม่นี่จังหวะใครจังหวะมันฝีมือเท่ากันทั้งนั้นปักเข้าไป ยกมาเลยเวขอก็เหมือนกันก็มาเวขอดูที่จังหวะเลี้ยวกาดอยู่ที่การรวมตัวแต่มือใหม่นะดูไม่ออกใครเป็นใครแล้ววะเออว่าลุ้นเหลือเกินอย่าท้ออย่างเดียวสีตาก็สิบ เอาว่าชัยรัตน์ลูกสมัย นั่งไปผมบอกได้เลยสนามแห่งนี้นะเบอร์เจ็ดที่ย่ำมาหลายครั้งแล้วนู่นครับยันไปถึงนู่น วัดแสดงเดี๋ยวมาถึงวัดนางสาวฮึบปักเข้าไป นะ เอา นะเอาให้ดีตีไหลเข้าไปเหลือเวลาอีกสิบห้านาทีเสร็จเลยนะครับสิบห้าทีลุ้นบัตรกันหน่อยขอขายหมดไว้หน่อยนะคะเอาละ ศีรษะก็สิบไปแล้วเอาละวุฒิจะโดนอีกสิบห้าเออมึงพกลายแค้นมาจากสนามในในเรามึงมาระบายตรงวัดม่วงไงละระบายวัดม่วงไงละเออตีไหลเข้าไปแหมผมขอโทษที่ผมช่วยไม่ได้ไอ้ว่าไม่เป็นไรเลยเตะไม่ดีเองก็มึงอะทั้งคู่เลยกูจะบอกกูจะลงไปแล้ว เออถ้ามึงเตะเข้าทั้งคู่มึงก็ชนะเขาไอ้เนี่ยก็ไม่ดีนี่ก็ไม่ดีแล้วคนอื่นเขาดีอยู่เหรอวะเออใช่ไหมเอาต่อน้อยเออ ไอ้ห่าไหลไปไอ้ห่าแล้วพึงลำพังกันสองคนไอ้มอสไอ้วุฒิเนี่ยกูจะกดนะกูกูมันเขี้ยวอ่ะเออไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวมันร้องเออ แต่ก็มีอาวุธครบมามาโลกเลยถือว่าฝีมือนะครับว่ามีทั้งไขว้เข่ามะนาวตักแต่ยังว่าไปแข่งในหน่วยนะครับ มันใครดีกว่ากันต้องเอาไปไปเจอเสือสิงห์ก็ทิ้งแลกจ่าทั้งนั้นเอ้าระดับทีมชาติ เอาเลยครับเราจะสร้างชื่อเสียงอีกเยอะตอนนี้เหลืออีกสิบสี่นาที สิบสองคะแนนบัตรยังอยู่นะครับลุยด้วยกันนะครับ
ลายสิบสองคะแนนครับ
อยู่ที่ท่านนี่แหละครับท่านลงฟักกระตังห้าสิบบาท ชูไว้ที่ครับสักสิบคนเดี๋ยวเล่นจับแล้ว
เวลาการแข่งขันผ่านไปแล้วยี่สิบหกนาที
นะครับคนละห้าสิบบาทหรือจะหุ้นกันคนละยี่สิบห้าบาท
คะแนนอยู่ที่สองแปดหนึ่ง
หรือคนละหุ้นห้าคนสิบห้าสิบบาทคนละสิบบาทก็ไปแล้วก็พัดลมใช้
เหลือเวลาการแข่งขันอีก สิบสี่นาทีครับสำหรับทีมเพชรสมุทร
ใช้ อาทิตย์ละคนอาทิตย์ละคน ข้างวงเบอร์
จากสมุทรสงคราม
มาเบอร์สี่พระรามเอาตอนน้อย ยกไปผู้ช่วยเอาละว่าชัยรัตน์มามาแต่เชื่อว่ามาใหม่มาแล้วโดนลักน้ำเงิน น้ำเงินแทงเฮ้ย แดงเออมาโถเฮ้ย เอาทีนุ่มโลจ๋าหัวหน้าโลดแมงโจไม่เป็นไรโลดไม่เป็นไรไม่เป็นไร ปีไล่มาแล้วไล่เบอร์สี่สองคะแนน
เออไหลครับไหลเบอร์สี่ของหัวหน้าโลด
ไล่สี่คะแนนบัตรนะครับช่วยกันหน่อย
สิบสองคะแนนหัวหน้าโลดแมนโจ
เวลาตอนนี้เหลืออีกสิบสามนาทีอาวุธออกอาวุธเยอะๆว่า
เอาครับ ลมไม่มีแล้วด้วยลมไม่มีแล้วด้วย
ตอนนี้กำลังไล่สด เราพกความแค้นความเจ็บใจจากสนามในหน่วยมาลงตรงนี้แล้ววะ
เป็นโอกาสที่ดีนะครับ วันนี้นะครับ
ให้แฟนๆชาวบ้านเขาดูว่า
มีลมตั้งแต่คณะแรกยังถึงคณะที่สาม
ศิษยานุศิษย์ของศิษย์วัดม่วง
ลมเพิ่งจะมาหมดตอนคณะที่สี่นี่เองนะครับ
เอาแล้ว ไล่ชัยลัดลงมา มาแต่เป็นสามสิบปีที่แล้วระโบกอย่างนี้แล้วขนมกรุบเอาเอาละวะโลดจ๋านี่ก็ผ่านท้องสนามหลวงมาแล้ว ข้างบวกเออเอาพลาไม้ยกอบตผู้ช่วยว่าไงเอาไปที่อบตก็มึงเอาไปที่ผู้ช่วยเอาไปที่อบต เอามึงเอาไปที่ผู้ช่วยเอาเอาไปที่อบต ไม่ต้องไปลูกบ้านเอาไปแดกกันแล้วเอาทีหนึ่งมาอีกพึบไหลปังเอาผู้ช่วยเอาไปที่อาเข้าทีที่สองคะแนนไปเลยไปเลยมากำลังไล่สดมันต้องไวตาต้องไววะ
ข้างบวงครับข้างบวงของผู้ช่วยอีกสิบสองคะแนนหมายเลขสาม
หรือนี้ตาต้องไววะ เออ ตาต้องไววะเออมันมือสุภาพด้วยหุบมาตาต้องไวด้วยบัตรการกุศล มาเลยบัตรการกุศลห้าสิบบาทเร็วนะครับเวลาตอนนี้เหลือสิบสองนาทีเอาละครับช่วยกันช่วยกันตอนนี้เหลือถ้ากี่ใบอยู่ตรงไหนคุณหมึกจ๋าคุณเก๋จ๋าอยู่ตรงไหนมาเลยถ้าจะซื้อช่วยยกมือนิดนึงอ่าช่วยมือหน่อยจ้ามาดูครับตะก้อนี่ผู้ช่วยกับอบตไม่ยอมหลีกด้วยครับไม่อยู่คนละหมู่กันวะเนี่ยอันนี้หัวหน้าอันนี้ลูกน้องหัวหน้า หัวหน้าเบอร์สี่นี่แหละครับไม่ธรรมดานะโลดแมงจูนี่ผมบอกก่อนแล้วครับอาชีพเขาหลากหลาย <coughs> เอาเลยไม้สนุกก็ทำจำหน่ายพระก็ดูด้วยอ่า เดี๋ยวถ้าเขาแก่ตัวโลดรับอัดพระบ้างวะอ่ะเออเราไม่ฝีมือสนุกยังทำได้ ไล่อาจารย์เขี้ยว ยกไป อีตาก็สิบมาละ บัตรแล้วครับตอนนี้เหลืออีกหลายใบเลยเหรอ ฮะ สี่ใบ ขอบคุณเจ๊ครับเจ๊ครับแหมเจ๊ก็ดูตะกร้อทุกวันเออเราก็ไม่มีอะไรสมนาคุณให้สักกะหลามสักบอกไปเออไปเอาละเว้ยปุ๊บเข้าไปเอาอบตผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยอบตอบตผู้ช่วยผู้ช่วยผู้ช่วยอ้าวอบตเอาไปแดกห้าสิบห้าข้างหลังสบายใจ
อ้าว พระรามพระรามหมายเลขหนึ่งครับ
เอาที่มาเอาไปที่เอาไปที่อบตอ่ะโถลูกบ้านเราไปแดกแล้วเออปากกระบาย
หมายเลขหนึ่งของอบตสิบห้าคะแนน โอ้ อะไรอะลมมาอีกแล้ว
นี่ไงมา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 เอาเอาเอาอบตยืนเฉยนี่เรื่องของหมู่สองเขาคุณอยู่หมู่หนึ่งอย่ายุ่งอย่ายุ่งเรื่องของเอาละมึงละทีนี้ละผู้ช่วยผู้ช่วยอบตอบตอย่ายุ่งอย่ายุ่งเรื่องของอบตเขาจะเที่ยวเขาอยู่หมู่หนึ่งแล้วอยู่หมู่สองอันนี้นี่เป็นลูกน้องลูกน้องหัวหน้า
ลมมาอีกแล้ว
เอาบัตรรอบที่หกรอบที่หก
อ๋อ เอาแล้วที่หกแหมโคนตกนี่บางแตกเลยเออเอาเถอะเออเอาเถอะเอาดีแล้วไล่ครับหมายเลขเจ็ดหมายเลขเจ็ดสิบสองคะแนน
อะไรครับของอาจารย์เขี้ยวอีกสิบสองคะแนน
อ่า
คุณมือคุณมือคุณมือ
อ่ะ คุณเบิกเหลือกี่ใบเอาเลยเอาแหมโคนตกบางหันแตกด้วยเบอร์หนึ่ง
เหลือกี่ใบ
เอาลีบางหันแตก
ใบเดียว
นึกอย่างเออ
เอามานี่เลยมานี่เลย
ไหลเบอร์สองเอาเหลือกี่ใบจ้า
ไหลของหมายเลขสองอีกสิบสองคะแนนครับบวกแต้มไปคะแนนตอนนี้สามสี่สี่
อ้าวเอาละแหมดีเหลือเกิน อบตน้อยหัดถือไม้มั่งก็ดีแล้วเห็นท่ามันดีก็ด่าลูกบ้านแม่มึงเออนะ
เวลาผ่านไปแล้ว สามสิบนาที เหลือเวลาการแข่งขันอีกสิบนาทีนะครับสำหรับทีมเพชรสมุทรจากสมุทรสงคราม
เนี่ย ตะกร้อไประบายลูกบ้านในตะกร้อเตะให้หงายท้องเลยปักเอาไว้ ตีไหลปักเอาไว้เอาไปที่อบต
อยู่ในเวทมือใหม่นะครับสำหรับทีมนี้เพชรสมุทร
อ๋ออ๋อใช่อ๋ออ๋อด่าไม่ได้โอ้โหจัดตำหาเลยด่าอบตนายกเขาก็ด่าให้ดิโอ้โหแล้วแล้วอบตไป บรรบายนายกก็บรรลัยเกิด
จับเลย มาแล้วจับเลย
เอาจับแล้วนะครับรอบที่หก
จับเลยหนูจับเลยลูก
เอาจับเลยจับเลย
เดี๋ยวเราจะออกพัดลมตัวใหญ่แล้วอีกรอบหนึ่งน่าจะได้นะ
เอาละครับ ได้หรือประมาณสักเก้านาทีนะเดี๋ยวช่วยกันเจ๊มาเหมามาเหมาแล้วจบนะครับ
เลขที่ออกสิบแปดครับสิบแปด
หมายเลขสิบแปด
รอบที่หกนะครับ สิบแปด
วันนี้วันนี้เจ๊ไม่ได้ทั้งอันเลยเว้ย หมายเลขสิบแปดนะครับว่าเจ๊ไม่ได้ทั้งเราวันนี้ อย่าไปคิดอะไรนะเออ สิบเปอร์เซ็นต์พอเราถือว่าเรารวบตังเก็บตังไว้เต็ม
ใช่ไหมสิบแปดอยู่ไหนครับรอบที่หกเลขที่ออกสิบแปดครับ
หมายเลขสิบแปดนะครับรอบที่หกหมายเลขสิบแปดนะครับเดี๋ยวรอบสุดท้ายเราจะออกจำหน่ายเหลือเวลาอีกประมาณเก้านาทีนะครับเอาละครับวันนี้เจ๊
สิบแปดนิ้วอันนี้ออกแน่นอนนะครับสิบแปดนิ้วตัวใหญ่
อ่า เอาละครับ
สีเขียวอ่อนนะครับ
มา
ฮาตาลิฮาตาลิ
ชาตาลินะครับหมายเลขสิบแปดนะครับรอบที่หกอยู่ตรงไหนเอ่ย
เป็นพัดลมตัวใหญ่อันนี้ต้องขอกรณีพิเศษอ่าอีกรอบหนึ่งขอสักหกสิบมาแล้วกัน
เอาครับ เออเอาครับตอนนี้หกสิบหกสิบ
อ่าหกสิบว่าว่าสิบแปดนิ้วนี่ตัวใหญ่จริงๆครับ
เออเจ๊อย่าไปคิดอะไรนะมันก็ใหญ่ตามตังค์อะเอาเถอะ ไม่แล้วผมพกตังค์มาผมซื้อแล้วพอดีไม่พกครับที่บ้านให้พกมาสามสิบบาทข้างวงมือ เบอร์เจ็ดสิบสองคะแนนบอกสามสิบบาทพอไหมพอหาอะไรซื้อแข็งก็หมดเลยห่าเออเดินเยี่ยวสามครั้งก็หมด ครั้งละสามบาทสามบาทแต่มันคิดขี้นะ สิบหัวสองเต็มเต็มเต็ม
รอบที่เจ็ดรอบที่เจ็ด
รอบที่เจ็ดเอาละครับ
สิบแปดนิ้วพัดลมฮาตาริครับ หกสิบบาทหกสิบบาท
อ่าผมว่าเจ๊รอบนี้เจ๊ต้องได้แน่
รอบสุดท้ายครับถือว่าเป็นรอบสุดท้ายเวลาก็เหลืออีกไม่กี่นาที
ใช่หรือประมาณแปดนาทีเดี๋ยวพรุ่งนี้กูจะเบิกแม่มาสัก
ช่วยช่วยหน่อยรอบสุดท้ายแล้วครับ
เดี๋ยวจะเบิกแม่มาสักร้อยไว้หาบอกแม่ซื้อบัตรข้างรอบไม่หาไว้เหลือห้าสิบบาทไว้ขี้เยี่ยวเลย เออเออ มาทางบ้านผมมันเข้าลำบากจะพกตังค์เยอะไม่ได้พกหมื่นโดนจี้เลย นะเอา ฮึบมุดเออเอาครับหกสิบบาทนะครับเอาละครับตัวใหญ่สิบแปดนิ้วนะครับ แม่มุดแปดคะแนนเอาละครับสิบแปดนิ้วมาเลยครับบัตร นะครับ
ยืดได้หดได้เลยครับ
อ่าพัดลมยืนสิบแปดนิ้วตัวใหญ่หกสิบบาทครับ
สิบแปดนิ้ว
หกสิบบาทนะครับ ยกเถอะมาครับรอบสุดท้ายจริงๆนะครับเวลามันก็เหลือแปดนาทีนะครับอยู่ที่พวกท่านนะครับถ้าพวกท่าน
เวลาการแข่งขันตอนนี้เหลือหกนาทีเศษครับ
มีทั้งสิบยี่สิบคน เอาสตังค์ไว้หกสิบบาทชูไหวๆ
คะแนนอยู่ที่สามเจ็ดหก
เดี๋ยวเราไปเลยนะครับอ่า
รอบที่หกอย่าลืมนะครับเลขที่ออกสิบแปดนะครับ
อ่าเบอร์สิบแปดมาแล้วหรือยังครับโปรดทราบหมายเลขสิบแปดรอบที่หก
รอบที่หก
เอาไหล พันลาไปเลยครับนะไหลเนี่ยโอ้โหต้องนั่งขี้แล้วถึงจะลงไอ้ห่าเอา
ไหลหมายเลขสองอีกสิบสองคะแนนไหลเต็มด้วย
เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวเอามาต่อเดี๋ยวดูหลีพระโจมเขามั่งเดี๋ยวดูหลีพระโจมที่หกเจ็ด
สามแปดแปด
เออผมจะนั่งดูมั่งเดี๋ยวให้นารินกับเอ้ยให้อนันต์กับวิรุณก็ซักกันมั่งเออผมจะเดินแอคแม่มั่งแล้วเอาดิ เออเอาเอาเต็มทีไว้หาเบอร์ลูกบ้านเนี่ยเออ เอาครับ หมายเลขสิบแปด รอบที่หกท่านผู้โชคดีขอแสดงตนด้วยนะครับ อ่าเวลาตอนนี้เหลือประมาณเจ็ดนาทีนะครับ ตอนนี้เหลือเวลาเจ็ดนาทีรอบที่หกออกหมายเลขสิบแปดตรงไหนเอ่ย นะครับ ลูกอะไรวะ อย่างนี้ท่านท่านอบตน้อยให้เขาไหลไว้ที่หลีกเนี่ย ฮะ เหรอ โอ้โหไอ้หากวัดหลีกจะถึงยากว่าอบตน้อยนี่เก่งจริงๆไม่หากเจอลูกนี้ให้ลูกบ้านกี่คะแนนวะ ขอดูทีนั่นแน่ ไม่อายด้วยอบตขอดูทีด้วยวะ อ่าก็เป็นลูกข้างตามปกตินะครับมาเป็นลักษณะท่าทางของนักกีฬาแล้วแต่บุคคล เขาเรียกว่าสร้างสีสันอ่า
ขึ้นมาโบกมือครับหมายเลขหกสิบห้าคะแนน
สิบห้าสิบห้า เอาละครับรอบสุดท้ายแล้วครับออกหมายเอ้ยออกเดียวออกหมายสิบแปด
คะแนนตอนนี้สี่ศูนย์สามแล้วบัตรฟรี
รอบสุดท้ายหกสิบบาทช่วยกันช่วยกัน
สี่ร้อยขึ้นแล้วครับ
นะครับช่วยกันช่วยกันคนละใบสองใบเดี๋ยวหมด วันนี้ไม่ได้เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ๊เอารถมาติดตั้งไว้เลยรถปิกอัพใหญ่ๆมันต่อเลย
นี่ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ใบพัดก็ใหญ่
ใช่ อ่าสิบ
สามารถสามารถอยู่ในห้องนี้ได้นั่งสี่คนห้าคนสบายเลย
อ่า อ่าสิบแปดนิ้วนี่สบายสบายเลยครับเมาละ
หกสิบบาทเองครับรอบสุดท้าย
เอา ฮะ ครับเอาแล้วเหรอสิบสองคะแนนเอาเอาจบเอาจบเออเอาจบ เอาเถอะ เออได้ เด็ดอย่างนี้นึกใครไหมนึกถึงผู้ใหญ่พอนะ นะเออนึกถึงผู้ใหญ่พรผู้ใหญ่พรพระประแดง นะปกติไปเถอะเออเอา เอาก็ช่วยกันประมาณห้านาทีนะครับอ่าเย็นใจเย็นนะเหลือห้านาทีใจเย็น
เหลือเวลาการแข่งขัน
รอบนี้ตัวใหญ่ของมันเจ๊ตรงนี้แล้วเจ๊เสียบปั๊บเป่าเลยครับผมเย็นไม่เย็นให้มันหยัดวายใจไว้ก่อน
ประมาณห้านาทีได้นะครับ คะแนนตอนนี้ก็สี่หนึ่งห้าคะแนนนะครับสำหรับทีมเพชรสมุทร
นะครับ เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านเดินทางไปนนทบุรีอีกเอ้ายกให้ดี
จากสมุทรสงครามครับผม
พลาวันจันทร์เขี้ยว ยกไปเลย เฮ้ยเขามีแปลกๆเลยนะเนี่ยเดี๋ยวไม่กองพระรามพระลงพระรามอบตน้อยพระรามมันยังไงกันวะไอ้บดมึงดูให้ดีเด้ เออกู กูก็พามาทั่วประเทศกูจะเจอพวกประหลาดประหลาดนี่เพียบเลย ก็เดี๋ยวดูอบตดูอบตเขาเออ เอาเถอะเอาเถอะเอาเขาบัตรนะครับบัตรการกุศลเราด้วยช่วยกันนิดนึงนะจ๊ะ
รอบสุดท้ายนะครับรอบสุดท้าย
เออ รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
พัดลมฮัตตาริสิบแปดนิ้วตัวใหญ่นะครับ
มันลงมาเป็นสิบแปดนิ้วนะครับ
อันนี้คุ้มแน่นอนนะครับหกสิบบาทเอง
คุ้มแน่นอน เออ
ตอนนี้ไปซื้อก็อยู่เกือบประมาณน่าจะสองพันขึ้นแล้ว
อ่า โลดโลด โลดเดี๋ยวพี่ขอเวลานิ่งนะเขาขายบัตรอยู่เดี๋ยวบอกคะแนนเท่าไหร่เท่านั้นนะเออขอเวลาแป๊บนึงนะ เออเพราะกำลังขายบัตรอยู่ เดี๋ยวเวลามันพอมันจอว่างแล้วเดี๋ยวมันจบนะโลดนะเออนิดเดียวเอาเถอะเดี๋ยวให้เอาตอนแล้วก็ลงบาเขาฉายเต็มที่เลยลูกประหลาดประหลาดในวุฒิ เออให้ขายเต็มที่เลยกูชอบจังเลยอบตผู้ช่วยเนี่ยสนุกที่ผายมาดูเนี่ย
คะแนนตอนนี้ครับสี่หนึ่งห้า
เออ เนี่ย ดู
รอบสุดท้ายแล้วรอบสุดท้าย
เออ รอบสุดท้ายตอนนี้เหลือสามนาที
เหลือเวลาการแข่งขันจริงๆอยู่สามนาทีนะครับ
เดี๋ยวพี่บอกให้ นะ เออ เออเตะไปเดี๋ยวไปคะแนนเท่าไหร่เท่านั้นเดี๋ยวบอกไปขอเวลาด้วยนะอบตนะอ่าเดี๋ยวอาจารย์เคี่ยวเลยนะขอยังยังเหลือสามนาทีเดี๋ยวขอขายบัตรแป๊บหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเวทีเขาเล่นมาเลยมันขายเลยไม่ได้นะครับเอาครับรอบพัดลมรอบตัวนี้รอบสุดท้ายนะครับสิบแปดนิ้วนะครับยังเหลือเวลาประมาณสามนาที นะครับ สามนาทีไม่ถึงดีนะครับ เดี๋ยวจะล็อกแต้มไว้นะโลดนะเออเอาครับพัดลมเอาละครับพัดลมพัดลมพัดลมรอบสิบแปดนิ้วนะครับอ่า
โอ้ยศีรษะลูกนี้ครับมองตรงนี้ตรงเป๊ะเลยครับแต่ศีรษะขาดไปนิดเดียวครับ
ใคร เขาบอกพัดลมไม่ใช่ของผมของผมพระโถสามนิ้วก็หรูเลยหาเออแหมสิบแปดนิ้วก็เป็นไรเกิดแล้วลากพื้นแขลกแขลกเนี่ยเหยียบเบรกไม่ได้แล้วเหยียบตัวเองนะไอ้หัวนั่นหนูเนี่ยจะลึ่งกันนะเออเอาตีเอาตีโอ้โหสิบแปดนิ้วเอาเอาอะไรใส่วะเออพอลามาเท่าไหร่เอานะรอด
ไปไม่ถึงบ่วงครับ คะแนนตอนนี้สี่หนึ่งห้าครับ
เอานะ
เหลือเวลาอีกประมาณ
หนึ่งรอบตอนนี้สี่ร้อยสิบห้านะรอดนะ
ประมาณ
อ่าโอเค
นาทีเศษ
อีกหนึ่งนาทีเอาบัตรการกุศลนะครับบัตรการกุศลเดี๋ยวขอลองนักกีฬานิดนึงนะครับเราด้วยช่วยกัน เราด้วยช่วยกันอ่าไล่รอบเอานะครับ บัตรใบละหกสิบบาท ข้างบวกหนึ่งสองคะแนนอย่างนี้ได้คะแนนอยู่
ไล่รอบนะครับไล่รอบครับข้างวงหมายเลขสามครับผู้ช่วยอบตสิบสองคะแนน
ยังยังได้คะแนนนี้ได้คะแนนอยู่เดี๋ยวพี่บอกให้เออตอนนี้หนึ่งนาที
ทีมเพชรสมุทรจากสมุทรสงคราม
ไม่ต้องเป่าเดี๋ยวพี่บอกให้ตอนนี้สี่สองเจ็ดอ่าสี่สองเจ็ด
คะแนนตอนนี้สี่สองเจ็ดคะแนนนะครับ
พอมีคะแนนของมือใหม่อยู่ตอนนี้ขอเวลาอย่างเดียว เอานะครับบัตรการกุศลนะครับร่วมช่วยกันนะครับนิดหนึ่งนิดหนึ่งนะครับอ่า เอาตอนนี้สี่สองเจ็ดนะครับเอาครับบัตรการกุศล
สี่สองเจ็ดสี่สองเจ็ดคะแนนตอนนี้
สิบแปดนิ้วหกสิบบาทนะครับ หกสิบบาทไปได้ยังได้อยู่นะยังได้คะแนนอยู่นะตอนนี้ อ่าไปเข้าไป โอเคโลดสี่สองเจ็ด โอเคสี่สองเจ็ดนะครับเอาบัตรการกุศลนะครับตอนนี้เราเริ่มต้องขอขอบคุณอย่างสูงครับทีมงานเพชรสมุทร
คะแนนตอนนี้นะครับล็อกไว้ที่สี่สองเจ็ดนะครับ
คะแนนสี่สองเจ็ดนะครับ สี่สองเจ็ดบัตรการกุศลนะครับใบละห้าไอ้ใบละหกสิบบาท
เพราะว่าตอนนี้นะครับหมด เวลาจริง
สิบแปดนิ้วร่วมด้วยช่วยกันนะครับตอนนี้
หมดไปแล้วนะครับแต่ว่าทางวัด
นักกีฬาเราคะแนนสี่สองเจ็ดนะครับ
ทางคณะกรรมการนะครับก็ขอเวลา
เออ
นักกีฬาสักนิดนึงนะครับเพราะว่าบัตรรอบสุดท้ายยังขายไม่หมดนะครับ
พี่นพไม่ต้องเปิดแล้วนะอ้าวต่อไปอ้าไปเรื่อยๆเอานะครับตอนนี้บัตรการกุศลนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับ
ก็ให้กีฬาแตกกันไปเรื่อยๆอยู่นะครับเดี๋ยวถ้า
ตอนนี้
บัตรขายไม่หมดแล้วดนตรีเล่นแล้วก็จะขายบัตรไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าเสียงดนตรีเขาแรงมากครับ
ร่วมด้วยช่วยกัน ใบละหกสิบบาทเจ๊ซื้อยัง อ่าเอามาครับขอนักกีฬานิดนึงนะครับ
เอาครับ เวลาตอนนี้เวลาจริงหมดแล้วนะครับคะแนนล็อกไว้อยู่ที่สองสี่สองเจ็ดคะแนนนะครับ
ใบละหกสิบบาทแล้วมาสิบแปดนิ้วเดี๋ยวดนตรีขึ้นมาเดี๋ยวมันจะไม่ได้ยิน นะครับ
แต่ว่าบัตรการกุศลของทางวัดยังไม่หมด
เอาละศีรษะก็สิบเอา
ยังไม่หมดนะครับก็ต้องขอ
จัดไปสิบแปดนิ้วหกสิบบาท
ให้นักกีฬาเตะ อีกสักอีกสักหน่อยนะครับเพื่อให้
นะครับ เอา
เวลากับการขายบัตรให้มันหมดหมดรอบนี้นะครับ
เวทีดนตรีจะทำไงก็ทำอาวุธธรรมดาธรรมดาพอเอาธรรมดาธรรมดาพออาจารย์เขี้ยมก็ขออภัยด้วยนะอ่าธรรมดาอบตน้อยเอาครับพัดลมสิบแปดนิ้วหกสิบบาทครับแล้ว
เดี๋ยวพอดนตรีเล่นแล้วจะขายบัตรไม่ได้นะครับ ก็แอดมินก็ปล่อย ปล่อยเวลาให้ไหลไปเรื่อยๆนะครับดูกันไปครับผม
เวลามันใกล้จะหมดดนตรีเดี๋ยวเราไปข้าวเกียรก็จะสองทุ่มนะครับบายแล้วครับนะอ่า มาบัตรก่อนครับบัตรอ้าวได้แล้วยุติได้แล้วเออมาเลยบัตรมาแล้วหกสิบบาทครับบททราบ
รอบสุดท้ายรอบสุดท้ายแล้วครับช่วยอุดหนุนหน่อย
รอบสุดท้ายแล้วครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกัน
สิบแปดนิ้วฮาตารินะครับ
อ่าสิบแปดนิ้วฮาตาลีนะครับบททราบ
สีเขียวสดใส
โอ้โหลูกนี้
เอาครับ
ลูกนี้หมาเยี่ยว
เหลือกี่ใบแล้วแล้วตอนนี้แฟนๆเขาจะได้ดูดนตรีกันนะครับ
สวยงามมาก เอา
อ่าแล้วครับจะดูดนตรีกันนะครับ เหลือกี่ใบครับตอนนี้คุณหมึกคุณอะไรคุณเก๋เหรออ้าวเหลือกี่ใบครับเหลือกี่ใบหกสิบบาทแล้วเอาครับเราก็ขอนักกีฬานิดนึงนะครับ เหลือกี่ใบจ๊ะ เออไปเลย ไม่เป็นไรอ่า
เก๋เลยสองใบ
สองใบจ้าสองใบอีกแล้ว
มาหาเจ๊เลยมาหาเจ๊เลย
แหมขอบคุณนะไม่ได้เจ๊แล้วผมไม่ได้กลับบ้านแน่อะ เออกลับไม่ได้เจ๊กูไม่ได้กลับบ้านแล้วหมาเหมือกูหอนโบเลยเนี่ย
ตอนนี้ครับเวลาจริงก็หมดไปแล้วนะครับแต่ว่าคณะกรรมการเขาขอเวลานักกีฬาให้เตะกันต่อไปก่อนครับเพราะว่า
ข้าวก็ไม่ได้กินอีก อ่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เขาจังขายบัตรการกุศลไม่หมดนะครับ
หมึกหมึกมาทางนี้หมดยัง
เหลืออีกนิดหน่อยครับถ้า
ไอ้หมึกอยู่ไหนมาหาไอ้ตาเล็กไอ้ตาน้อยหน่อย
ดนตรีเล่นแล้วมันจะขายบัตรการกุศลไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่ามันจะมีเสียงโด่งดัง
หมึกมาทางนี้
อ่า
ดังมากแล้วครับ
หน่อยแล้วแล้วมาทางน้ำมายืนงี้มางี้เหลือกี่ใบหมึก
อ่าคุณหมึกอยู่ไหนมานี่แล้ว คุณหมึกอยู่ไหนมานี่แล้ว นะมา
มาแล้วเขาจะเหมาแล้วตาน้อยจะเหมาแล้ว
แล้วคุณหมึกคุณหมึกอยู่ตรงไหนจ้ามานี้หน่อยครับที่ขายบัตรคุณหมึก อ่าคุณหมึกอยู่ไหนครับอ่ามาเลยนะครับคุณหมึกอยู่ไหนครับ อ่ามา
มานี่เลยมานี่เลยเร็ว
คุณหมึกคุณหมึกมาเลยเป่า
มาครับ ข้างเปล่าของอบต
ไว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 
เป่าเลย หมดเวลาครับตบมือกับทีมงานครับเพชรสมุทรนะครับสี่สองเจ็ดนะครับขอบคุณและค่าพาหนะด้วย
หมดเวลาการแข่งขันนะครับ ทีมงานเพชรสมุทรจากสมุทรสงครามครับทำคะแนนได้
คุณหมึกอยู่ไหนครับขอบคุณนะครับนักกีฬาทุกท่านเดินทางปลอดภัย
สี่ร้อยยี่สิบเจ็ดคะแนนนะครับก็กราบขอบพระคุณแฟนๆตะกร้อลอดห่วงทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันในคลิปนี้นะครับ
นะครับตอนนี้ทั้งนั้นก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีพรุ่งนี้เราเจอกันใหม่และขอบคุณในเพจของศิษยานุศิษย์วัดม่วงพรุ่งนี้เจอ
ก็ขอฝากช่อง น้องหมูเปียวเอฟซีตะกร้อ
มาแล้วเหลือ
กันสิบเจ็ด
ลอดห่วงด้วยนะครับ
กี่ใบ
ศูนย์
คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับขอบคุณมากครับ
นี่นี่นี่ตาน้อยเอาเอาตาน้อยนี่ตาน้อยเสื้อลายเสื้อลาย นี่นี่